Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปหยิบหนังสือเรียนภาษาอังกฤษเล่มนี้มานะคะ เนี่ยที่อยู่ด้านบนขวามือที่คุณครูชี้อยู่นะคะ แล้วคราวนี้ เดี๋ยวเราจะไปฟังคุณครูภาษาอังกฤษสอนกันนะคะ พยายามฟังดีๆนะว่าคุณครูเขาพูดว่าอะไรนะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะพยายามชี้ตามให้นักเรียนดูด้วยนะคะ นักเรียนพูดตามคุณครูเขาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
Student's Book, Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Sit down. Stand up. Close your book. Open your book. Look. Listen.
อ่ะ เมื่อกี้นะคะ คุณครูเขาได้สอนไปว่าคำแรกก็คืออะไรคะ sit down อ่า sit down ก็คือการนั่งลงนั่นเองนะคะ ต่อไปเมื่อกี้เขาบอกว่า stand up stand up แปลว่าลุกขึ้นหรือยืนขึ้นนะคะ ต่อไป close your book close your book ก็คือการปิดหนังสือของคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ open your book open your book ก็คือการเปิดหนังสือนั่นเองนะคะ แล้วก็มาที่ภาพนี้ก็คือการดูหรือมองนะคะ look look ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้ายก็คือ listen listen แปลว่าฟังนั่นเองนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวถ้ายังจำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ อ่า คราวนี้นะคะ เรามาดูนะคะ เรามาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เกิดความจำด้วยนะคะ นักเรียนให้ทำท่าตามด้วย อ่า คุณครูมีกิจกรรมก็คือให้นักเรียนทำท่าตาม ตามคำที่เราพูด ตามคำที่คุณครูสอนนะคะ เราจะได้เกิดความจำได้มากขึ้นนะคะ อ่ะ คราวนี้เขาให้ทำอะไร มาดูข้างบนกัน Look and say Look แปลว่า ดู And แปลว่า และ say แปลว่า พูด เขาบอกว่าให้ทำอะไรคะ ดูและพูดตามคุณครูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนให้ทำท่าตามพี่ๆเขาด้วยนะคะ เขาให้ทำอะไรนักเรียนก็ต้องทำตามนะ และเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปมาให้คุณครูด้วยนะ ว่าได้ทำตามหรือเปล่า หรือถ่ายวิดีโอมาก็ได้ คุณครูอยากจะเห็นนะคะ อ่ะคำแรกนะคะ อ่านตามคุณครูนะ listen listen แปลว่า ฟัง พี่ๆกำลังฟังเสียงอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไป คำที่สองคำว่า look look แปลว่า ดู พี่ๆกำลังดูดอกไม้อยู่นะคะ ต่อไปนะคะคำว่า stand up stand up แปลว่า อะไรคะ ยืนขึ้นหรือลุกขึ้นนั่นเองนะคะ มีลูกศรชี้ขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคำว่า sit down sit down มีลูกศรชี้ลงแปลว่า นั่งลงนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่า open your book open your book แปลว่าอะไรคะ เด็กๆดูภาพสิคะ มีลูกศรชี้ออกไปข้างๆอ่าแปลว่าเปิดหนังสือนั่นเอง open แปลว่าเปิดนะคะ your แปลว่าของคุณ book แปลว่าหนังสือ open your book แปลว่าเปิดหนังสือของคุณนั่นเองนะคะ ต่อไปไม่ต้องเดายากเลยคำนี้นะคะ close your book close your book close แปลว่า ปิด your แปลว่าของคุณ book แปลว่าหนังสือ แปลว่าอะไรคะ ปิดหนังสือของคุณนั่นเองนะคะ เนี่ยมีลูกศรชี้เข้ามาอย่างนี้นะคะ อ่า คราวนี้นะคะ เด็กๆทำตามอีกครั้งนะคะ คุณครูจะพูดแล้วนักเรียนทำท่าตามด้วยนะ พูดตามด้วยนะ อ่าหนึ่งสองสาม listen แปลว่าฟัง listen แปลว่าฟัง look แปลว่าดู look แปลว่าดู stand up แปลว่ายืนขึ้น stand up แปลว่ายืนขึ้น sit down แปลว่านั่งลง sit down แปลว่านั่งลง open your book แปลว่าเปิดหนังสือ open your book แปลว่าเปิดหนังสือ close your book แปลว่าปิดหนังสือ close your book แปลว่าปิดหนังสือ คราวนี้เรามาทดสอบกันดีกว่าว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่า คราวนี้คุณครูจะพูดภาษาอังกฤษนะ ให้นักเรียนทำท่าตามนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ผู้ปกครองดูด้วยนะคะว่าน้องทำถูกหรือเปล่านะคะ อ่า คำแรกนะคะ คำว่า stand up stand up แน่ ถูกหรือเปล่านะ ต่อไปนะคะ คำว่า listen listen ทำได้ไหมคะ ต่อไปนะคะ คำว่า close your book close your book นี่ แอบผิดแน่เลย ต่อไปนะคะ คำว่า sit down sit down ต่อไปนะคะ คำว่า look look ต่อไปนะคะ คำสุดท้ายนะคะ คำว่า open your book open your book โอเค เก่งมากๆเลยค่ะ ใครทำได้ครบทุกข้อ ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ใครทำผิดบ้างเอ่ย ผิดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวฟังบ่อยๆ นักเรียนจะจำได้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนหน้าต่อไปกันเลยค่ะ อ่า คราวนี้นะคะ เรามาดูในหน้าที่เป็นการจับคู่นั่นเองนะคะ เด็กๆดูตามคุณครูด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราลองมาลากกันดูเนาะ ว่าเราทำได้หรือเปล่า Look and match นะคะ การดูและการจับคู่นั่นเองนะคะ เรามาดูข้อ A ก่อน อ่า เดี๋ยวนักเรียนโยงเส้นตามคุณครูเลยนะ Listen อ่า listen นักเรียนคิดว่าต้องโยงไปไปภาพไหนคะ Listen แปลว่า ฟัง อ่า โยงไปเลย ไปหาพี่ที่กำลังฟังอยู่ ต่อไปนะคะ คำว่า sit down sit down อ่า คำว่า คำว่านั่งลงนะคะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่นี่นั่นเอง โยงไปเลยนะคะ ต่อไป คำว่า stand up stand up แปลว่าอะไรคะ ยืนขึ้นหรือลุกขึ้นนั่นเอง อ่ะ เราโยงไปเลยนะคะ ลากไปเลย นี่ไง เจอแล้ว ต่อไปนะคะ คำว่า look look แปลว่าดูหรือมองนะคะ อ่า เราโยงไปเลยค่ะ อยู่ไหนนะ นี่ไง เจอแล้ว ต่อไป close your book close your book close your book แปลว่าอะไรคะ close แปลว่าปิด your แปลว่าของคุณ book แปลว่า หนังสือ ปิดหนังสือของคุณ เอ๊ะ อยู่อันไหนนะ อ่ะ เสื้อเขียวนี่เอง เสื้อเขียวนี่เอง อ่ะ ต่อไป Open your book Open แปลว่าเปิด Your แปลว่าของคุณ Book แปลว่าหนังสือ แปลว่าอะไรคะ เปิดหนังสือของคุณ อ่า คนนี้กำลังเปิดอยู่นั่นเอง อย่าลืมลากเส้นลงในหน้าที่สิบด้วยนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะ ทำลาก ลากเส้นดีๆนะคะ ลากเส้นสวยๆ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูจะรอตรวจนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปเรียนหน้าต่อไปกันเลยค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวนักเรียนท่อง เอ บี ซี เป็นเพลงตามคุณครูเขาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
Students' Book, Unit one, Lesson two. Exercise five. Listen and sing.
A B C.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
ร้องกันอีกรอบนะคะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
มีใครแอบเต้นบ้างเอ่ย อย่าลืมร้องตามแล้วก็เต้นด้วยนะคะ อ่า เขามี A B C ถึง Z เลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดด้วยนะ เติมให้ถูกต้องนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปบทเรียนหน้าสุดท้ายกันเลยค่ะ อ่ะ คราวนี้นะคะเป็นกิจกรรม Join the Dots นะคะ ก็คือการร่วมสนุกกันในการเชื่อมจุดหรือลากเส้นนั่นเองนะคะ ลากเส้นไปตามจุดต่างๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลากไปพร้อมกับคุณครูเลย โดยที่เราจะลากจาก A ไป B ไป C ไป D ตามตั้งแต่ A ถึง Z นั่นเองนะคะ คุณครูจะลากให้แค่นิดเดียวนะ เดี๋ยวนักเรียนแอบลอกคุณครูนะคะ อ่ะ คราวนี้เราลองลากกันดูนะ A ไป B B ไป C D E F G H I J K L M N O P อยู่ไหนนะ P Q R S T U V W X Y Z เอ๊ะคุณครูทำเสร็จแล้ว ตอนแรกว่าจะโยงให้นิดเดียว ไปไปมามาโยงให้หมดเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปพี่แมวเหมียวนะคะ พี่แมวเหมียวหนึ่งตัวนะคะ คราวนี้นักเรียนต้องโยงของนักเรียนเองด้วยนะ โยงเสร็จแล้วถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ คุณครูรออยู่นะคะ วันนี้พอแค่นี้นะ คุณครูไปแล้วนะคะ ตั้งใจเรียนนะ เขียนสวยๆนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะ บ๊ายบาย